ผีลองดี หลวงปู่ดู่วัดสะแก ครั้งหนึ่งหลวงปู่ดู่เดินทางไปเรียนวิชาทำธง ที่วัดตะเข็ง จังหวัดสระบุรี หลวงปู่แดเป็นผู้สั่งให้ไปเรียน เมื่อไปถึงหลวงปู่ที่วัด ท่านบอกหลวงปู่ ผมแก่แล้ว ตาไม่ค่อยดี นิมนต์กลับไปเรียนกับหลวงอาจารย์แดเหมือนเดิมเถิด เออ คุณผ่านมาตรงช่องเขา มีใคร เขาหยอกคุณหรือเปล่า หลวงปู่ดู มีครับ แต่ไม่เป็นไร หลวงปู่ ขากลับไปเถอะ ไม่มีอะไร หลวงปู่ดูเล่าให้ฟังว่า เดินไประหว่างช่องเขา มีคนปาก้อนหินลงมาก่อนเบอเร่อ ถูกฆ่าคงตาย แต่ข้าไม่กลัว มีเขาเดินผ่านมาทางนี้ ผีพวกนี้ มักปาแกล้งลงมา ขากลับก็ไม่มีอะไรจริงๆ ตกลง ไม่ได้เรียนต้องกลับมาหาอาจารย์แด่ การเสกพระของหลวงปู่นั้น ยากที่จะมีใครรู้จริง ว่าท่านใช้คาถาข้อใด เพราะเวลาท่านเสก ก็เห็นท่าน นั่งเข้าที่สงบนิ่ง ดูว่ามุ่งจิตไปที่ทรงญาณ อธิษฐานจิตมากกว่าเรื่องการบริกรรมคาถาใดๆ เพราะจิตที่ได้ ก็คงต้องอาศัยการบริกรรมคาถาเข้ามาช่วย เหมือนอย่างที่ท่านกล่าวรับรอง หลวงปู่เกษมเขมโก ว่าเคยยกถาดบรรจุพระเครื่อง ผ่านหน้าหลวงปู่เกษม พระในถาดก็ศักดิ์สิทธิ์แล้ว เพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องมาปลุกเสกนานๆ พูดถึงการใช้คาถากำกับ การอธิษฐานพระนั้น หลวงปู่ศรีวัดสะแก นับว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถพิเศษ ในด้านการตรวจเช็คว่าพระเครื่องนั้นๆ ครูบาอาจารย์ ผู้อธิษฐาน ใช้คาถาใด กำกับการอธิษฐาน หลวงน้าสายหยุดเล่าให้ฟังว่า เวลาลูกศิษย์หลวงปู่ศรี นำพระเครื่องครูบาอาจารย์ท่านอื่นมาให้หลวงปู่ศรีพิจารณา ท่านนำมากำดูแล้ว ไม่นาน ท่านก็จะสามารถบอกได้ว่า ครูบาอาจารย์ท่านนั้น ใช้คาถาใดกำกับ แต่และแล้ว หลวงปู่ศรีก็ต้องมาสะดุด กับวัตถุมงคลของหลวงพ่อคล้าย ที่อยู่ทางใต้ หลวงปู่ศรีเอาพระของท่านพ่อคล้าย มากำอยู่หลายวัน ก็ยังไม่อาจทราบได้ว่า ท่านรู้สึกแปลกใจมาก และยังไม่สามารถพบคำตอบได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านได้รับคำตอบ ที่คลายข้อสงสัย นั่นก็คือ พระของท่านคลายนั้น มิได้ศักดิ์สิทธิ์เพราะคาถาใดๆเลย หากแต่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะท่านพูดว่า ขอให้ศักดิ์สิทธิ์เพียงเท่านั้นเอง โดยมิต้องใช้คาถาใดๆเลย สมแล้ว ที่ผู้คนพากันยกย่อง ท่านว่าพ่อคล้าย วาจาศักดิ์สิทธิ์ สำหรับหลวงปู่ดู ดูเหมือนท่านจะมุ่งที่พลังสมาธิจิตเป็นสำคัญ เรียกว่า ยังจิตของผู้เสกให้เข้าถึงญาณ อันละเอียดก่อน แล้วจึงค่อยอธิษฐาน อย่างไรก็ดี หลวงปู่ท่านกล่าวยกย่องว่า ทุกๆคาถา ไม่ว่าเจ็ดตำนาน สิบสองตำนาน ล้วนแต่ดีๆทั้งนั้น สามารถนำมาใช้ได้ทุกบทเลยทีเดียว ก่อนที่ท่านผู้ศรัทธาทั้งหลาย จะถวายของแด่พระภิกษุสงฆ์ มักจะอธิษฐานหรือเรียกว่าจบของ บางคนจบนาน บางคนจบช้า หลวงปู่ท่านให้ข้อคิดว่า ก่อนที่เราจะถวายให้จบเสียก่อนมาจากบ้าน เนื่องจากพอมาถึงวัด มักจะจบไม่ได้เรื่อง คนมากมายเดินไปเดินมา จะหาสมาธิมาจากไหน เราจะทำอะไร ก็ตามต้องอธิษฐานไว้แล้ว เวลาจะถวาย จะได้ไม่ช้าเสียเวลาคนอื่นเขาอีกด้วย บางคน ก็ขอไม่รู้จบ ให้ตัวเองไม่พอ ขอให้ลูกขอให้หลาน จิตเลยสายหาบุญไม่ได้ การที่หลวงปู่ให้จบก่อนนั้น มีความประสงค์ให้ตั้งเจตนาให้ดี บุญที่ได้รับ จะมีผลมาก ญาติโยมจึงกราบเรียนหลวงปู่ว่า ควรอธิษฐานอย่างไร หลวงปู่ตอบว่า อธิษฐานให้พ้นทุกข์หรือขอให้พบแต่ความดี ตลอดไปจนคำว่าพ้นทุกข์ ถ้าเป็นบาลีก็ว่า สุทธินังวัตเมธานัง อาสาวัคขยาวหัง นิพานะ ปัจจโยโหตุ คนเราจะพ้นทุกข์ได้ ต้องพบกับความดี มีความสุขใช่ไหม ไม่ต้องอธิษฐานให้ยืดยาวหรอก เมื่อทำบุญแล้ว มักจะพบการรับพรจากพระ มีการกรวดน้ำ บางทีไม่ได้เตรียมไว้ ต้องวิ่งหากันวุ่นวาย หลวงปู่บอกว่า ใช้น้ำจิตน้ำใจของพวกเรากวดก็ได้ เขาเรียกกวาดแห้ง ไม่ต้องกวดเปียก เรื่องการกวดเปียก เขาเริ่มตั้งแต่สมัยพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อถวายของพระพุทธเจ้าแล้ว ท่านกรวดน้ำให้เปรต ญาติพี่น้องที่มาร้องขอส่วนบุญส่วนทานจากท่าน ตอนแรกท่านไม่รู้เลยทูลถามพระพุทธเจ้า ที่เขาเรียกว่า ทุสานะโส คือหัวใจเปรตนั่นแหละ หลวงปู่ท่านตอบเพื่อให้คลายกังวลสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลากรวดน้ำ เช่น คนที่ใส่บาตรก่อนไปทำงานเป็นต้น ส่วนการอธิษฐานรับพรนั้น ท่านแนะนำว่า ข้าพเจ้าขอรับพรที่ได้นี้ขอให้ติดตัวข้าพเจ้าไปในชาตินี้และชาติหน้า และก็อธิษฐานเรียกพระเข้าตัว เวลามีพิธีอะไร อย่างเช่น เวลาเขาปลุกเสกพระ เราก็สามารถรับพรจากพระองค์ไหนๆก็ได้ทั้งนั้น การสำรวมกาย วาจา ใจ จึงเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อมีพิธีกรรมทางสงฆ์ เพราะบ่อยครั้งที่พระให้ศีลให้พร ญาติโยมบางคนเริ่มคุยแข่งกับเสียงพระ เสียงโยมเมื่อรวมกัน ดังกว่าเสียงพระเสียอีก ตนเองไม่ได้บุญยังไม่พอ แต่กลับไปสร้างความรำคาญให้กับผู้อื่น เรียกว่าการขัดบุญที่ผู้อื่นพึงจะได้รับ หลวงปู่เคยพูดว่า ระวังให้ดี เดี๋ยวจะได้เกิดเป็นตะเข้ขวางคลอง อภินิหารของหลวงปู่ดูช่วยชีวิต เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หลวงปู่ดู่มรณภาพล่วงไปแล้วสิบห้าปี เป็นเรื่องที่ช่วยให้เห็นถึงความเมตตาของครูบาอาจารย์ รวมทั้งยืนยันว่าท่านสามารถช่วยเหลือลูกศิษย์ได้ แม้ท่านจะละสังขารไปแล้วก็ตาม น่าเสียดายที่ไม่ได้อาจติดตาม สอบถาม ชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้อง แต่ถึงกระนั้น ก็ยังอยากจะนำเรื่องมาเรียบเรียง บันทึกเอาไว้เล่าสู่กันฟัง เหตุการณ์นี้เริ่มต้นที่ลูกศิษย์ท่านหนึ่งของหลวงปู่ขับรถยนต์ไปชนเด็กหนุ่มผู้หนึ่ง จนบาดเจ็บสาหัสมาก เป็นตายเท่ากัน ลูกศิษย์ผู้นี้กลุ้มใจมาก เพราะเกิดมาไม่ประสงค์จะทำบาปทำกรรมกับใคร อีกทั้งยังไม่อยากมีบาปกรรม อันเกิดจากปาณาติบาต เขาจึงมาหาหลวงปู่ดูที่วัดสะแก ร้องขอให้ท่านช่วยเหลือ ให้เด็กหนุ่มผู้นี้ อย่าได้ถึงขั้นต้องเสียชีวิตเลย เด็กหนุ่มนั่น ครั้งแรกก็เข้ารับรักษา ที่ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลในอยุธยา แต่เมื่อหมอเอาไม่อยู่ จึงถูกส่งเข้าไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ ภายหลังจู่ๆอาการกลับฟื้นดีขึ้นอย่างอัศจรรย์ แล้วก็ได้รับโอกาส ตามเพื่อนมาทำบุญที่วัดสะแก โดยที่ไม่รู้จักหลวงปู่มาก่อน เด็กหนุ่มผู้นี้ มาทำบุญถวายสังฆทาน ที่กุฏิพระสายหยุด ครั้นเมื่อได้ฟังเรื่องราวของชายผู้นี้แล้ว จึงสามารถปฏิปต่อ และเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดได้เป็นอย่างดี เพราะท่านเอง ก็ได้ยินเรื่องราวฝั่งลูกศิษย์หลวงปู่ ผู้ที่เป็นคนขับรถยนต์ชนเด็กหนุ่มผู้นี้มาก่อนหน้านี้แล้ว เด็กหนุ่มผู้นี้ เมื่อถวายสังฆทานเสร็จ ก็เหลือบเห็นรูปหลวงปู่ดู ที่ผนังกุฏิ ของพระสายหยุด เขาก็ตกใจตื่นเต้นอุทานว่า หลวงปู่องค์นี้แหละ ที่ช่วยชีวิตเขาไว้ หลวงปู่องค์นี้ เป็นคนพาดวงวิญญาณของเขากลับมาเข้าร่าง เขาเล่าภายหลัง หลังจากเข้ารับรักษาที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพไม่นาน เขาก็เสียชีวิต แต่ขณะที่วิญญาณของเขาออกจากร่างมา ก็มีผู้ชายนุ่งโจงกระเบนด้วยผ้าสีแดง จะมาเอาตัวเขาไป ทันใดนั้น ก็มีหลวงปู่องค์หนึ่งมาขวางไว้ หลวงปู่ถามเขาว่า รู้จักชายที่นุ่งจูงกระเบนผู้นั้นไหม เขาตอบว่าไม่รู้จัก แล้วก็บอกหลวงปู่ว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย หลวงปู่ทำท่าโบกมือไล่ครั้งเดียว ชายผู้นั้นก็หายไป หลวงปู่ถามเขาอีกว่า ไหนล่ะร่างแก เขาพยายามมอง แต่ก็จำไม่ได้ว่าอยู่เตียงไหน หลวงปู่จึงพาเข้าไปดูที่เตียงเตียงหนึ่ง แล้วถามว่า นั่นใช่แกไหมล่ะ เขาเห็นแล้วก็จำได้ กราบเรียนท่านว่า ใช่ครับ จากนั้นท่านก็พาเขาเข้าไปอย่างร่างที่นอนหมดลมอยู่บนเตียง หลังจากฟื้นขึ้นมา เขาก็อาการดีขึ้นตามลำดับ แต่ทว่าเขาต้องสูญเสียขาไปข้างหนึ่ง พอกลับมาที่บ้าน ก็มีเพื่อนพามาทำบุญที่วัดสะแก จึงได้รู้ว่าที่แท้หลวงปู่องค์ที่ช่วยชีวิตเขาไว้ ก็คือหลวงปู่ดูวัดสะแกนั่นเอง พระสายหยุดเล่าว่า เสียดาย ที่ไม่ได้รู้รายละเอียดของเด็กผู้นั้น ทราบเพียงคร่าวๆว่าเป็นคนอำเภอภาชี ประกอบกับ ท่านก็ยังไม่ได้พบลูกศิษย์ของหลวงปู่ผู้นั้น ผู้ที่ขับรถยนต์ชนเด็กหนุ่มนั่นอีก แต่ก็แปลก ที่เรื่องราวของทั้งสองฝ่าย กลับมาเชื่อมต่อกันเป็นเรื่องราวเดียวกัน ที่กุฏิของท่าน พระสายหยุด เราเรื่องนี้ด้วยความปลื้มปิติ ในพลังเมตตาบารมี ของหลวงปู่ ที่แม้ท่านจะละสังขารไปแล้ว แต่ก็ยังคงรับทราบ และช่วยปัดเป่าความทุกข์ของบรรดาลูกศิษย์และสัตว์โลก ที่ประสบทุกข์ทั้งหลาย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยืนยันได้เป็นอย่างดี ถึงบารมีของพระรัตนตรัย และโลกวิญญาณว่า เป็นธรรมชาติที่มีอยู่จริง